สวัสดีครับคุณผู้ชมไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์มาพบคุณผู้ชมอีกครั้งแล้วครับคราวนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีครับ โทรศัพท์มือถือนี่นะครับอาจจะใช้โทรได้นะครับอาจจะใช้ถ่ายรูปกันได้อาจจะใช้ทำอะไรได้มากกว่านี้และสิ่งที่กำลังเกิดปัญหาขึ้นขณะนี้ก็คือสิ่งที่เราเรียกกันว่า Video Clip ครับ เดี๋ยวนี้เขาไปถ่ายรูปประหลาดนะครับหรือบางทีภาพที่ไม่ควรจะปรากฏสู่สายตาคนอื่นแล้วก็นำไปส่งต่อดูดูกันนะครับบางทีก็ดูส่วนตัวดูเสร็จแล้วก็ส่งให้เพื่อนแต่เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาเพราะว่ามันไปละเมิดสิทธิผู้อื่นหรืออาจจะทำให้เกิดปัญหาการติดอกติดใจในบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาวันนี้เรามาคุยกับน้องๆวัยรุ่นของเราสักสองคนครับเราเลือกมาเป็นตัวแทนของน้องวัยรุ่นครับ น้องแตนวรกมล ไกรชุมพลสวัสดีครับแล้วก็น้องแป๊บใช่ไหมครับศิริพงษ์เย็นใจสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
น้องทั้งสองคนครับเคยดูไหมครับหรือเคยเล่นไหมครับไอ้พวก Video Clip พวกนี้ครับ
เคยดูค่ะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ย เอ่อเพื่อนที่เขาไป เอามาค่ะแต่หนูไม่รู้ว่าเขาได้มายังไง แต่ว่าคือเขาก็เอามาที่โรงเรียนแล้วก็
อืม
ก็คือเหมือนให้คนให้ทุกคนที่อยู่ในห้องได้ดูกันอะไรเงี้ยเราก็เอ๊ะอะไรเขาดูอะไรกันแล้วก็เราก็ขอดูบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ปรากฏว่าเป็นคลิปวิดีโอ
ครับแล้วแล้วน้องแป๊บครับส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับที่เขามาดูกันเนี่ย
ก็ส่วนใหญ่ก็มีหลายๆเรื่องครับแบบเรื่องบันเทิงก็มีพวก เอ็ม วี วิดีโอ พวก ประกอบเพลงอะไรพวกนี้ครับแล้วก็จะมีพวก สื่อโปโปด้วยครับแบบโรงเรียนผมก็เป็นโรงเรียนชายล้วนอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องมีบ้างที่ต้องมีคลิปโป๊อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อ บางบางทีก็มีเพื่อนเขาเข้ามาให้ดูซึ่งเขามีเป็น list list เลยครับผมก็เลยแล้วตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามุงดูอะไรกันผมก็เลยลองเข้าไปดูแล้วตอนหลังก็ดูอ้าวคลิปโป๊นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
และเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้น้องๆวัยรุ่นพวกเราเนี่ยโทรศัพท์ทั้งหลายนี่มาส่งต่อกันได้หมดไหมพวกนี้
ส่งต่อได้ค่ะ
ได้ทุกอันเลยใช่ไหมครับ
ก็ก็คือเป็นรุ่นของมันว่าสามารถถ่ายรูปได้เอ่อถ่ายวิดีโอได้แล้วก็ส่งต่อได้นี่จะมีแต่ถ้ารุ่นเก่าๆที่ไม่มีก็คือมันก็จะส่งต่อกันไม่ได้
อือฮึ และที่วัยรุ่นทั้งหลายชอบดูกันเอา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 น้องแป๊บก่อนผู้ชายเนี่ยชอบไปดูไอ้ภาพแอบถ่ายผู้หญิงโป๊ะหรือบางทีชอบไอ้ไอ้รูปที่เขามีมีภาพความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันระหว่างชายหญิงที่ถ่ายไว้ดูเล่นและส่งต่อ
ที่ชอบดูก็แบบว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยครับมันเป็นสิ่งที่ผู้ชายอยากรู้อยากเห็นเรื่องสรีรวิทยาเป็นความคิดของผู้ชายอยู่แล้วที่จะต้องมี เรื่องลามกเรื่อง คิดวิปริตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เป็นบางบางคนนะครับคือไม่ผมไม่ได้สื่อไว้ทุกคนนะครับก็
อือฮะ
ก็คือมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่ามันเป็นทั้งเพศตรงข้ามแล้วก็ มันก็เป็นที่แบบ เกี่ยวกับเซ็กอะครับก็ผู้ชายก็ต้องสนใจเป็นธรรมดาครับ
เราได้มากันได้ยังไงส่วนใหญ่ที่เขาส่งส่งกันมาเนี่ย
คือก็จะมีคือตัวกลางเนี่ยเขาก็จะถ่ายเอาไว้เสร็จแล้ว มันก็จะมีช่วงที่แบบว่า บางคนเนี่ยเขาที่เขาถ่ายเก็บไว้แล้วแล้วเอามือถือไปซ่อมเงี้ยผมคิดว่าคนที่ซ่อมเนี่ยซ่อมมือถือเงี้ยเขาอาจจะมองดูว่ามีคลิปหรือเปล่าพอมีคลิปปุ๊บเขาก็จะเก็บเอาไว้เสร็จแล้วคนที่จะมาต่อแบบสนใจอยากจะได้คลิปนี้คลิปนี้ก็มีการจ่ายเงินกันมีการซื้อขายกันแบบลับๆครับ
อือฮึ ที่ต้องถามฝ่ายหญิงบ้าง
แต่มัน
ว่าน้องแตนเนี่ยกลุ่มๆผู้หญิงที่เขาดูเนี่ยเขาดูอะไรกัน เหมือนกับผู้ชายไหม
เขาดู ก็เหมือนกับผู้ชายคือเขาก็อยากมีมีความอยากรู้อยากเห็นเหมือนกันค่ะ
อืม
ก็อ่าอย่างเพื่อนเอามาให้ดูก็อยากรู้ว่าเออเขาถ่ายเนี่ยเป็นไงเพราะส่วนใหญ่ภาพที่อยู่ในคลิปวิดีโอมันจะเป็นของผู้หญิงส่วนใหญ่
อืม
อย่างที่หนูเคยเอ่อเคยที่ว่าเพื่อนเอามาให้ดูเนี่ยมันก็จะเป็นแบบผู้หญิงคนนึงแล้วก็ใส่แค่กางเกงในตัวเดียวอะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เต้นเพลงอะไรเนี่ยค่ะหนูจำ
คือหมายความเขาถ่ายตัวเองเพื่อที่จะให้ดู
คือไม่ใช่ถ่ายตัวเองค่ะมันเหมือนกับถ่ายแบบมันเป็นวิดีโอขายอะค่ะ
อ๋อ
ถ่ายแบบเอาถ่ายพวกนี้แล้วเสร็จแล้วเขาก็มาขายต่อคือเพื่อนเพื่อนเขาบอกว่าเขาก็ได้มาอย่างนี้แต่เขาไปโหลดมา
อืมอืม
แต่หนูไม่รู้ว่าเขาโหลดมายังไงก็คือเขาก็ดูอย่างเงี้ยแล้วพวกผู้หญิงเขาก็บอกเอ้ยอะไรอะไรอยากดูอ๋อคือว่าที่เขาดูกันนะเขาอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขา
อืม
ไม่มีภาพเขา
ของเขาอยู่
มันเป็นเรื่องของคนอื่นแล้วก็เขาถ่ายขึ้นมาเองไม่ได้เกี่ยวอะไรแล้วก็มีแค่หน้าที่ดูอย่างเงี้ยถ้าเราเวลาเราถามเขาก็จะบอกว่า จะสนใจอะไรแล้วก็ดูไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วมีไหมไหมภาพที่ที่ความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงที่เขาเอ่อเรื่องส่วนตัวที่ออกมาซึ่งมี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 ยุคหนึ่งเนี่ยมีมีมีเรื่องดังๆของผู้หญิงที่มีชื่อเสียงทั้งหลายและมีความสัมพันธ์กับผู้ชายพวกเนี้ยชอบดูไหมผู้หญิง
เอ่อไอ้นี่คือหนูไม่รู้ว่าเขาชอบดูหรือเปล่าแต่ถ้าเวลาดูเนี่ยเขาจะต้องดูกันเป็น เหมือนกับต้องมีเพื่อนดูด้วยกันเยอะๆอะค่ะแล้วก็จะมานั่งวิจารณ์กันว่าเฮ้ยดูนั่นสิอันนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคือเขากลายว่าการว่าเป็นเอ่อเรื่องเซ็กอย่างอย่างเงี้ยค่ะมันกลายเป็นเรื่องตลก
อืม เรื่องตลก
ในหมู่เพื่อนๆแต่ หนูไม่คิดว่าถ้าเกิดเขาไปดูคนเดียวมันจะกลายเป็นเรื่องตลกหรือถ้าเป็นเป็นเหตุของเขาก็อาจจะไม่ใช่เรื่องตลกอะไรอย่างเงี้ย
เอาละครับเดี๋ยวลองถามน้องแป๊บบ้างทีนี้เราก็นั่งมองโอเคถ้าดูเป็นกลุ่มๆเนี่ยมันสนุกนะหนุ่มๆสาวๆเด็กๆวัยรุ่นอะไรต่างๆดูมันก็มันก็มีความสุขดีและไม่คิดอะไรมากแต่บางครั้งบางคราเนี่ย ไปอยู่กับแฟนสองต่อสองแล้วเกิดเปิดดูกันน้องคิดว่าอันนั้นจะเป็นชนวนที่นำไปสู่บางสิ่งบางอย่างซึ่งผู้ใหญ่กลัวกันบ้างไหม
ผมว่าเป็นไปได้อย่างสูงเลยครับ
เพราะมันก็เป็นภาพยั่วกิเลสอย่างหนึ่งหรือยั่วอยากให้ทำตามนั้นอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ คือผมว่าผู้ชายเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการสูงกว่าผู้หญิงอยู่แล้วแล้วก็พอดูภาพปุ๊บกับผู้หญิงเนี่ยผู้ชายก็ต้องคิดไว้อยู่แล้วว่าผู้หญิงเนี่ย
อืม
ต้องแน่ๆต้องอยากแน่ๆ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เริ่มจากการมีการจับนู่นจะเล้าโลมทำให้ผู้หญิงเกิดอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
แล้วก็จุดชนวนไปทางมีเพศก่อนวัยอันควรได้ครับ
ทีนี้อยากจะลองถามน้องแตนบ้างว่าเออเวลาที่เขาถ่ายรูปพวกนี้บางทีเรื่องรูปส่วนตัวเนี่ยนะครับผู้หญิงพวกที่ถ่ายถ่ายพวกนั้นเนี่ยถ้าเราลองนั่งคิดแทนเขาหน่อยสิเขาคิดยังไงเขาถึงถ่ายพวกนั้น
เอ่อหนูคิดสสองอย่างนะคะว่าเอ่อที่เขาถ่ายเนี่ยเขาอาจจะถ่ายเพื่อว่าธุรกิจการค้าเพราะเอ่อสมัยนี้ถ่ายพวกนี้คือเขารู้ว่าช่องทางตรงเนี้ย ถ้าผู้หญิงคนที่เขาใจกล้าคือเขาอาจจะแบบ
เป็นรายได้พิเศษ
เพราะว่าคือเขาไม่ได้เสียตัวเขาก็แค่เออเรือนร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่ถ่ายก็ไม่เห็นเป็นไร
อ่าฮะ
เพราะเขาก็แบบเขาอาจจะคิดว่าเขาไม่ใช่คนดังอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ถ่ายก็ไม่มีใครมาสนใจก็แค่ดูแล้วก็ส่งต่อแล้วเขาก็มีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออฮะ อืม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 
หนูคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นที่เขาถ่ายกัน หรือไม่ก็อยากจะไออีกแบบนึงก็คืออยากจะถ่ายเก็บไว้ดูว่าเออนี่นะตอนเราสาวๆหุ่นอย่างนี้แล้วก็
อืมอืม
พอแก่ตัวไปอาจจะไม่มีหุ่นอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะคิดได้สองอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงเนี่ยอันตรายเนาะไอ้เรื่องพวกนี้โอกาสที่จะโดนแบล็กเมย์โอกาสที่จะโดนอะไรอะไรต่างๆนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเราเราเราเคยได้รับข่าวหรือมีประสบการณ์ที่เพื่อนๆเขาเล่าให้ฟังไหมว่ามีผู้หญิงหลายต่อหลายคนไหมโดนเรื่องพวกนี้เข้าไป
ค่ะ หนูเคยดูรายการตีสิบอะค่ะ
ครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาโดนแบล็กเมย์จากจากแฟนของเขาเนี่ยค่ะเขาก็ถ่ายคลิปวิดีโอแบบผู้หญิงต้องการที่จะขอเลิกแต่ว่า
อืม
ผู้ชายบอกว่าเลิกก็ได้แต่ขอครั้งหนึ่งได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เห็นว่าเออครั้งสุดท้ายแล้วคงไม่มีอะไรคงจะเลิกจากกันด้วยดีแต่กลายเป็นว่าครั้งสุดท้ายของเขากลายเป็นเรื่องที่แบบ
อืม อืม
เขาจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต
ผู้ชายแอบถ่ายไว้
ผู้ชายแอบถ่ายไว้โดยที่เขาไม่รู้ตัวแต่ว่าพอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาเห็นว่าผู้ชายคนนี้เอ่อแบบกำลังกดแบบถ่ายอยู่แล้วเขาก็ถามว่าทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเอ่อผู้หญิงคนนั้นเขาก็
เออ
เขาก็บอกว่าทำอะไรผู้ชายก็บอกว่าเปล่าถ่ายไว้ดูเล่นเฉยๆแต่พอหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยพอผู้หญิงเขาจะขอเลิกผู้ชายก็บอกว่าเลิกสิฉันจะเอาเนี่ยลงทางเน็ตลงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วประสบการณ์ของของของน้องน้องแป๊บเนี่ยนะครับไอโรงเรียนที่ที่ดูดูเพราะมันโรงเรียนชายล้วนเนี่ยนะครับเวลาเราดูเรื่องพวกนี้แล้วมันจุดชนวนให้อยากจะไปมีกิจกรรมทางเพศบ้างไหมเวลาดูดูเนี่ยเดี๋ยวชวนกันไปใช้บริการอะไรต่างๆต่อเลย
คือในตัวเพื่อนของผมนี่ก็จะไม่มีครับที่จะเป็นอย่างนั้นแต่แต่เพื่อนแบบ
ไม่มีใช่ไหมครับ
แยกกลุ่มออกไปครับผมว่ามีสิทธิ์มีได้แต่ว่าคงไม่ได้มีพวกไปบริการพวกนี้ครับจะเป็นพวกแบบ
ชวนแฟน
เป็นชวนแฟนไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีก็ขอแฟนนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆไปเรื่อยก็จนแบบบานปลายอย่างเงี้ยครับก็มีมีอย่างนั้นได้
อืม คือในความเห็นของเราเนี่ยส่วนใหญ่มันเริ่มต้นจากทีละนิดทีละนิดแล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับทีนี้น้องแตนในฐานะที่เราวันนี้วันนึงวันนี้มาเป็นผู้หญิงอะยังไงก็ต้องตอบแทนน้องๆผู้หญิงวัยรุ่นที่ที่อยู่นี่ว่าทำยังไงถึงจะหลีกเลี่ยง อันตรายจากไอ้ Video Clip พวกนี้ได้บ้างสำหรับตัวเอง
เธอถ้าเราจะหลีกเลี่ยงเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเราต้องรู้จักที่จะระวังตัวเองอยู่แล้วอย่างเวลาถ้าออกไปไหนถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องนั่งแท็กซี่แล้วก็อาจจะ เอ่อป้องกันตัวเองอาจจะพกอาวุธไว้บ้างคือเขาอาจจะไม่ได้ได้คิดร้ายอะไรแต่ว่าเราป้องกันตัวไว้ก็ดีกว่าหรือเวลาเราข้ามสะพานลอยหรือวิ่งหรืออะไรเงี้ยก็ควรจะคิดว่าเออใส่กระโปรงหรือใส่กางเกงหรืออะไรเนี่ยอย่าให้มัน
อือฮึ
ให้มันเห็นอะไรแก้มก้นหรือว่า
อืม
สั้นมากเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะแอบถ่ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าจะอยากจะใส่ก็น่าจะใส่กางเกงเอ่อจะ กางเกงรัดอะค่ะหนูเรียกไม่ถูก
เข้าใจครับ
ค่ะนั่นแหละค่ะก็น่าจะป้องกันได้มันคงไม่เห็นอะไรเงี้ยค่ะ
อีกอันหนึ่งที่น่ากลัวนะสำหรับน้องๆที่เป็นเด็กดีๆคงไม่มีปัญหาอะไรแต่สำหรับน้องๆที่เป็นผู้หญิงบางคนเนี่ยซึ่งบางทีมีอะไรกับแฟนเนี่ยนะก็ก็โอเคก็คิดไว้เรื่องธรรมดาเราจะมีอะไรแนะนำเขาไหมว่าเขาจะป้องกันตัวเองไงที่จะไม่โดนแฟนแอบถ่ายพวกนี้ไว้
ค่ะ ถ้า อืมไม่โดนแฟนแอบถ่าย
คือดีที่สุดก็คืออย่าไปเนาะอย่าไปมีเรื่องพวกนั้นนะดีที่สุด
ค่ะ หนูคิดว่าไม่น่าจะไปน่าจะคิดก่อนว่าเออเรายังเด็กเรายังเลี้ยงตัวเองไม่ได้ยังหางานทำไม่ได้ยังขอเงินพ่อแม่อยู่
อืม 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 อืม
ควรจะคิดได้ว่าเราไม่ควรที่ทำอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณสามารถเลี้ยงตัวเองได้ไหมคุณก็ยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีอะไรกันแล้วเกิดมีบุตรขึ้นมา
อืม
แล้วคุณจะเลี้ยงเลี้ยงเขาได้ไหมสุดท้ายเห็นก็จบโดยการที่ ไปทำแท้งใช่ไหมคะน่าจะรู้น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่เหตุที่น่าทำเราน่าจะมีวุฒิภาวะที่ว่าเราโตพอมีงานทำแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาอยากจะมีหรือเขาอยากจะอะไรเนี่ยมันน่าจะมันน่าจะไม่เสียหาย
อืมใช่ หมายความว่าวัยรุ่นเนี่ยเรียนหนังสือจะดีกว่านะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่
นะครับ คุณผู้ชมครับเเราคงได้ตัวอย่างที่ดีๆสำหรับน้องสองคนซึ่งมาคุยกันเรื่อง Video Clip ในวันนี้นะครับเรื่องราวมันอาจจะค่อนข้างซีเรียสนิดหน่อยไม่ค่อยเหมือนกับช่วงอื่นๆของรายการชูรักชูรสแต่ยังไงก็ตามครับความจริงเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้รู้แล้วเราจะได้รู้ว่าเด็กดีๆเนี่ยมีเยอะมากจะทำยังไงเราถึงจะไปช่วย เด็กที่อาจจะเกิดเป็นเหยื่อของเรื่องพวกนี้ได้ยังไงก็ตามครับสังคมคงต้องการความร่วมมือทุกๆคน สำหรับวันนี้ครับหมดเวลาครับสำหรับช่วงนี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ